สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ก็ มาดูเจ้ายักษ์กันต่อครับ
กันมาหน้าอีก
อันนี้กำลัง
นี่ตำแหน่งนี้เลยเสมอไอ้ตัวนั้นเลย
ตั้ง เสาธงหรือว่าเสาหนวดกุ้งนะครับ มันต้องโค้งไหมเสีย
ไม่ต้องดันอย่างนี้เลยครับให้มันโค้งถอยหลังเลย
ประมาณนี้แหละเนาะ
ว่า เราวิ่งดูไปหนึ่ง ตัวดูดันปุ๊บอันนี้เป็นโผล่จ้องเลย เนี่ย
มันอยู่โค้งนี่แหละ
ว่า เอ้าตำแหน่งนั้นแหละปันเนี่ยเลย
วิ่งไปมันจะแตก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 ไหมเราต้องหายางมาใส่
เดี๋ยวจะจัดยาง
เอาส่วนคันนี้เขามาทำอะไรครับนี่โอ้ FC Top Tap ตัวนี้ อันนี้เป็นรถเสียเดย์ครับเอามาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ นี่ เปลี่ยนเป็นกรองร็อกกี้ครับ ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือ ของเก่าจะไม่มีไส้ในครับ กรองนอกนะครับชุดนี้นะครับไม่มีไส้ในนะครับ เป็นอันตรายต่อเครื่องครับ รุ่นนี้ต้องแปลงทุกคันแหละครับต้องเปลี่ยนมาเป็นกรองของร็อกกี้นะครับ นี่
หน้าให้เราจับเลย
เป็น หน้ายักษ์ครับนี่ รถเสียเดย์ครับจากจูเนียร์ครับ ตัวนี้จะเป็น JO8C ครับ โอ้ปั๊มใหญ่มากเลย210ถังน้ำมันเขา โอ้เหล็กตัวนี้เหล็ก ดูเสียจูครับ เจ้ายักษ์ก็รอไฟครับผมรอไฟหน้าครับยังมาไม่ถึง เดี๋ยวใส่วันนี้จะใส่หนวดกุ้งแล้วก็มิชลินครับด้านบน จริงๆมาทาบะดามมันนี่แน่นอนเลย นี่
เฮ้ย
รถโตเต้ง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 เลย อ๋อ จับน็อตด้วยอ่ะ
นี่หนูขยับโจอีกนะ ยืนครั้งก็รอดีนะ
เนาะ มันยื่นเกินไหม ตัดเลยยังเจมันยาวเกินน่ะนะ
เห็นไหม
โอ้จุยกันนู่นโอ้
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย ตอนนี้หัวเริ่มจะหนักครับ หนักไฟหนัก ราว เวลายกหัวแล้วลงหัวนี่ลงยากมากครับ สงสัยต้องไปตั้งขาดีดใหม่เนาะ อันนี้แต้มติดเลยใช่ไหม
แต้มเลย เขารัดรูปแน่นอน
นี่
ครับ ชอบ
เดี๋ยวมิชลินก็ใส่ 3 ตัวข้างบน
กินทมดะติด
อุ้ยลืมซื้อริบบิ้นเลย
นู่นรักเก็บมาหน่อย
บิน
ริบบิ้นผูก
นู่นเฮย
ตีตราเมียนเนี่ย
เพื่อน ใช้รัดเธอแบบนี้ จองก็ สีแดงเขียวเหรอ
สีอะไรนะ
แดงเขียว
แดงเขียวอ่ะ สีธงชาติไทยได้ไหม สีธงชาติไทย
เมียนเอ้ยเหมือนจะหายากเลย
ไม่รู้แล้ว เท่ากันหรือเปล่า เท่าไหม
ดูข้างล่างมันยืดกว่ากันเยอะไหมครับ ข้างบนมันเท่ากันแล้วนะ
เท่ากันไหม
เท่า เดี๋ยวลงไปดู
ถ้าข้างบนเท่าข้างล่างก็น่าจะเท่าหรือว่า เดี๋ยว ต้องวัดช่วงเนี้ย มานี่ ลองวัดช่วงนี้มานี่ดูดิ
ไอตัวนี้มันเท่ากันอยู่แต่ความสูงไอ้นี่มันไม่เท่ากัน ต้องใส่ธงใส่อะไรก่อนเนาะ
อ๋ออันนี้ ตัวนี้ยังไม่รัด เข้าใจแล้ว นี่ ให้มันอยู่โค้งตำแหน่งนี้แหละนี่
ตรงนี้
เอาต่อไปก็ใส่ตุ๊กตาครับ แถวนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ให้มันอยู่หลังสปอตไลท์
นี่หลังอันนี้
หลังสปอตไลท์ไม่ข้างหลังให้มันเรียงขึ้นบน
เท่าตัวเก่าประมาณ
ให้มัน slope
อ๋อ
หัวแบบ
ได้
อันนั้นจะเป็นตุ๊กตาเล็กกว่านะครับ
ประมาณนี้เนาะ
มาหน้าอีก ตรงนั้นแหละ ให้มันต่ำกว่าข้างบนหน่อยนึง เอ้ยอะไรมาส่งเนาะนี่ เราก็รอไฟอยู่นะตอนนี้
ตัวนี้เนาะ
ไฟน่าจะมาช่วงบ่ายนะ
เล็กดี
วันนี้ก็นะครับใส่ หนวดกุ้งมิชลินแล้วก็ เดี๋ยวจะไปซื้อดาบมาใส่ครับ ใส่ตรงนี้2 อัน ก็เหลือแค่ไฟเองแล้วก็เดินระบบไฟครับบางฝุ่นเราก็ทำเสร็จหมดแล้ว
โอ้ยให้ถ่ายรูป
นี่ เราจับเหล็กด้านในด้วยให้มันได้ฉากครับ
ไอ้ถ่ายวิดีโออะไรกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เท่านี้ไหมครับ
ครับตรงนั้นแหละ ใช่เลยครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้ยกิ่งไม้ตัวนี้นี่บังจริงเลยเนี่ย แต่ว่าวัดจากตำแหน่งฝั่งนู้นแล้วก็เท่ากันครับ พอดีเป๊ะครับ มันต้องมีผ้าโพกหัวด้วยนะถึงจะสวย ต้องตัดออกไอ้กิ่งนี้นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับข้างบนนะครับ ต่อเลสขึ้นไปครับ เอามิชลินเสร็จแล้วครับเรามาแก้ปัญหาไอ้บังฝุ่นนี่ก่อนนะครับ มันโยกครับ ก็จะต้องทำเหล็ก แล้วก็มาจับกับ บังโคลน กันชนนะครับ น่าจะใช้เหล็กแบนนะครับ รอชมครับ ไหนไปดูเหล็ก ที่ช่างบอยเอามาติดหน่อยสิ ไหนแบบไหน
แบบนี้แต่เดี๋ยวตัดแท่งเข้ามาอยู่เชื่อมตรงนี้เลย
โอ้
ชุดเต็งมาเธอเรา
ไปครับ
นี่ครับจะเป็นเหล็กประมาณนี้ครับเหล็กแบน
โอ้นิดเดียวเอง
มันจะอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับยังไม่ได้มาเชื่อมสียังไม่แห้งครับ
อันนี้น็อต ไม่ใช่เบอร์10หรอ เบอร์12เข้าได้เหรอ
เบอร์2ครับเข้าได้
ครับ โอ้ ช่างเจแปลงกรองครับถึงไหนแล้ว โอ้นี่ต้องปิดใหม่เลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อทำไอ้คืออะไรนะ เนี่ย
นะ
ใส่ตัวนี้ใหม่
ครับใส่นี้จับใหม่
เดี๋ยวเราชมตอนเชื่อมเสร็จนะว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ครับ แต่น่าจะกระพือน้อยกว่าเดิมอ่ะ
น้อยกว่าเดิมเยอะเลยครับดูว่า
อันนี้เธอทำไม
ว่า
จุย โอ้ โอ้แปลงหลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ย นั่นก็จอโชนเตร
ว่า ทำเลย
เอาละครับตอนนี้ช่างบอยเชื่อมเรียบร้อยครับ ก็ยังกระพือครับแต่ว่าก็น้อยกว่าเดิมนะครับ มันกระพือเพราะไอ้เหล็กตัวนี้หรือเปล่า ปกติถ้าจับอยู่นี่ จับอยู่นี่ด้วย น่าจะไม่กระพือครับ จับมานี่ โอ้ต้องจับมานี่ดิ เอาไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่โดนอะไรหรอกครับ สีก็ไม่โดนครับ ประตูก็ไม่โดนนะครับ ก็เอาแค่นี้ก็พอครับ อู้อันนี้เราไฟใครดิ ฮะ
อยู่บ้านครัวเลย
มันกรวด โอ้นี่เดี๋ยวผมให้เขาใส่ให้ก่อน ช่างบอย ใส่ดาบให้ผมด้วยเด้อ
ปัดน้ำฝนเลย
ครับ
ได้ครับ
วันนี้แปลงกรองก็ทั้งวันด้วยนี่
ใช้เวลานะเรา
ฮะ
ครับผม
โอ้ทำขายึดใหม่
นี่เขายึดใหม่จบใหม่
เอ๊ะทำไมกรองญี่ปุ่นมันมามันไม่มีไส้ในเนาะ รถเบือเขาไม่มีฝุ่นมั้งเนาะ
นู่นไงคือจะเป็นคุณเลย
สายล่องไง เที่ยงอีกแล้ว
<laughs> กินข้าวแล้วครับเดี๋ยว
เอาคลิปนี้ก็ bye bye ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปกินข้าวก่อนนะ ได้แค่นี้ครับก่อนเที่ยงได้แค่นี้เองนะ <coughs> อันนี้ก็ ต้องทำขายึดใหม่ครับ มันเด้งครับ ท่อเสร็จหมดเรียบร้อยครับเหลือไฟนะครับไฟน่าจะมาช่วงบ่ายๆนะครับนี่ เดี๋ยวพอไฟมาก็เดี๋ยวให้ช่างมาเดินสายไฟให้ครับ เอา ติดตามคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ